อะหยังจะใดนี่ ไปตังใดนี่
นี่ ต๋อนนี้เฮาอยู่กั๋นตี้หน้าแพคริสเตียนนะเจ้า พบกับรายก๋านขอกิ๋นเจ่มเจ้า วันนี้เฮาปามาดูบริเวณหน้าแพคริสเตียนนะเจ้า อย่างบางคนตี้เขากลับมาบ้านช่วงปี๋ใหม่ เฮ้ย บ่ฮู้จะไปตังใด เฮาจะปาไปผ่อว่าตี้หน้าแพคริสเตียนมีหยังตี้น่าสนใจ๋พ่องนะเจ้า
อ๋อ
ขอขอบคุณ BSCClinic เจ้า โดยคุณหมอปอนเจ้า
อ๋อ เย้ เดี๋ยวเฮาจะไปฝั่งลายปุ้นก่อนแม่นก่อ
แม่น เฮาแบบนี่เขามีร้านสุกี้เปิดใหม่
ไหน สุกี้สี่สหายเนี่ยนะ อ๋อ ไหนสั่งอะหยังไปพ่อง
เดี๋ยวเฮาลองมาดูว่าหน้าต๋าสุกี้สี่สหายของเฮาเป๋นจาใดนะเจ้า เขาสั่งทะเลมา
อ๋อ จีนเนี่ย โอ้ เข้มข้น
นัวถึงใจ๋ อิ่มแล้ว กระเพาะอาหารอิ่มแล้ว แต่กระเพาะของหวานยังบ่อิ่มเตื้อ
อ๋อ แยกกั๋นเนาะ
แม่น เฮามีสองกระเพาะ
เฮ้ย ขนม ขนมอ๋อ
ขายจาใดเจ้า
ขายจาใดครับ
10 บาททุกอย่างเลยลูก
อ๋อ
ขายมาหลายปีแล้วครับ
ขนมไทย เฮาเป๋นคนไทยต้องกิ๋นขนมไทย
นี่ร้านประจ๋ำเฮาเลยอ่ะนี่
ต้องร้าน
เนี่ย
ร้านนี้เลย
โอ้
เอาอันนี้เลยเจ้า
อันไหน อันไหน
เต้ง นี่คือชาองุ่นหกลูกนะเจ้า
ปัก โอ้
เดินเซล
ขอกิ๋นเจ่ม
ของเขา
โอ้ เต็มไม้เต็มมือกั๋นน่ะ
ตั๋ว กิ๋นคาวแล้ว กิ๋นหวานแล้ว อยากกิ๋นเปรี้ยว
ๆ ส้มๆ พ่องนะ ส้มปากแม่นก่อ
มาเมียมาหั้นแน่
ไป
อื้อหือ
หอม
ได้กิ๋นแล้วก็ โอ้โห
โอ้โห
ซื้อๆ พอแล้วตึง อ้าว
โอ้ แล้วก็แอปเปิ้ล
มะม่วง มะโอ มะแอปเปิ้ล เจ้า
เนี่ยเขามีหมวกด้วยนะตั๋วเด้อ
ไปจะได้อ่ะ
เฮ้ย
ปี๋ใหม่นี่กะฝากแวะมาแอ่วตี้บริเวณหน้าแพคริสเตียนก็ได้เจ้า เดี๋ยวนี้คือหลายๆ ร้านประดับด้วยธีมคริสต์มาส แล้วก็ต้องไปเช็คอินตี้ตรงประตู๋ใจ๋ตวยนะเจ้า ต้นคริสต์มาสแป้เฮาบ่เหมือนตี้ไหนนะเจ้า
ขอหื้อเดินทางกั๋นปลอดภัยนะครับ แม่น ไปก่อยขี่ม้า อย่าไปหื้อใผแซง
นะ ก็คือยืนแบบน้ำลายแตกอยู่ข้างๆ ปี้เขา ดูแบบ อื้อหือ ทั้งหมดละ อันนี้คือเดินได้กำเดียวนะเจ้า
เต็มไม้เต็มมือเลย
<laughs> อย่างเหมาะ
จัดไป
ร้านแบบแม่มณีนี่คือสมัยตั้งแต่ยังเฮียนอยู่อะ
เชฟมณี จิแม่นแม่มณี เขายังสาวๆ อยู่คนเนี้ย
จะไปออกนะ ไอ้เขา ร้านเคฟแม่มณี
เคฟนี้บ่ได้ บ่มีแม่ เคฟมณี
ร้านเคฟมณี เออ
แบ่งพ่องกา
กิ๋นจะหมด
แบ่งกั๋นกิ๋นเจ่มน่ะ
นี่คือยอดต้องคริสต์มาส
กิ๋นเจ่มน่ะ อีกหนึ่งที่ อีกหนึ่งร้านประจ๋ำ
นี่คือหม่าล่าเจ้า อร่อยมาก อย่างเหมาะละตั๋ว ได้ของเยอะมาก ได้น้ำผลไม้ ได้หม่าล่า ได้ผลไม้ยำแซ่บๆ ขนมไทยพร้อมทุกอย่าง สุดท้ายนี้นะเจ้า ใผตี้อยากมาแอ่วบ้านนะเจ้า กะกลับมาแอ่วบ้านเฮาเจ้า คนตี้บ้านกึ๊ดเถิงแน่นอนเจ้า แล้วกะปี๋ใหม่นี้กะอยากหื้อทุกคนเดินทางปลอดภัยเจ้า
มีความสุขมากๆ ครับ
มีความสุขสมหวังในทุกเรื่อง แล้วก็ปี๋หน้ากะพร้อมฮับความปังไปตวยกั๋นเจ้า อยากหื้อเฮาไปตี้ไหนกะคอมเมนต์มาบอกได้เจ้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ BSCClinic นะเจ้า ตี้เป๋นสปอนเซอร์กับรายก๋านของเฮาสม่ำเสมอมานะเจ้า
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้